อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนของคุณครูนะคะ ค่ะวันนี้มาเจอกับครูซุนอีกแล้วค่ะ เมื่อวันจันทร์เด็กๆได้เรียนรู้วิธีการดูแลตนเองในช่วงโควิดกับคุณครูไลลากันไปแล้ว วันนี้ครูซุนก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอีกด้วยเช่นเคยค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะมีชื่อว่าหนูน้อยขยำกระดาษนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ เรามาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงกำแบ เพลงกำแบกันก่อนนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆมาทำตามคุณครูกันก่อนนะคะ ค่ะยกมือขึ้นทั้งสองข้างค่ะ ยกมือขึ้นทั้งสองข้าง ค่ะ ทำตามคุณครูนะคะหนึ่งสองสามกำ กำ กำ แบ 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 กำ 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 แบ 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 อีกครั้งหนึ่งนะคะ กำ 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 แบ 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 แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาร้องเพลงกำกำแบแบกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม กำกำแบ แบกำกำแบแบ แบ แบ กำ แบ แบ กำแล้วก็ตบตบตบ อีกครั้งหนึ่งนะคะ กำกำแบ แบกำกำแบแบ แบ แบ กำ แบ แบ กำแล้วก็ตบตบตบ อีกครั้งหนึ่งค่ะ กำกำแบ แบ กำกำแบแบ แบ แบ กำ แบ แบ กำแล้ว ก็ตบตบตบแล้วก็ตบตบตบเก่งมากๆเลยค่ะพ่อคุณแม่ทราบไหมคะว่ากิจกรรมเพลงกำแบที่เด็กๆได้ทำพร้อมๆกับคุณครูเมื่อสักครู่คุณครูทำเพื่ออะไรเด็กๆรู้คุณพ่อคุณแม่รู้ไหมคะ คุณครูทำเพื่อที่จะได้ฝึกกล้ามเนื้อมือหรือกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆให้แข็งแรงเพื่อที่เด็กๆจะได้ทำกิจกรรมต่อๆไป ได้อย่างสะดวกและคล่องแคล่วยิ่งขึ้นค่ะวันนี้คุณครูก็จะชวนเด็กๆมาทำกิจกรรมหนูน้อยขยำกระดาษกันค่ะ เด็กๆจ๋า พร้อมที่จะทำกิจกรรมหนูน้อยขยำกระดาษกันแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างเอ่ยเต้น กระดาษค่ะ กระดาษอะไรก็ได้นะคะที่คุณพ่อคุณแม่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในกิจกรรมหนูน้อยขยำกระดาษในวันนี้ค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะทำกิจกรรมหนูน้อยขยำกระดาษกันแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วคุณพ่อคุณแม่ช่วยเตรียมกระดาษให้หนูน้อยคนเก่งคนละสามแผ่นด้วยกันค่ะ กระดาษนะคะ คนละสามแผ่นค่ะให้หนูน้อยคนเก่งของเรานะคะ นี่ค่ะ ถ้ามีตะกร้าก็เตรียมตะกร้าไว้สองใบค่ะ ตะกร้านะคะถ้ามีตะกร้าก็เตรียมไว้สองใบนะคะ ยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ หยิบกระดาษแผ่นที่หนึ่งนะคะขึ้นมากระดาษแผ่นที่หนึ่งค่ะ เด็กๆก็ขยำนะคะขยำขยำขยำกระดาษไปเรื่อยๆค่ะ ขยำนะคะขยำค่ะ ขยำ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 ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้เป็นก้อนกลมแบบนี้ค่ะลงในตะกร้าเลยค่ะก้อนที่หนึ่งใส่ลงตะกร้าเลยค่ะ ต่อมาก็หยิบกระดาษแผ่นที่สองขึ้นมาเลยค่ะกระดาษแผ่นที่สองก็ทำเหมือน ก็ทำเหมือนเดิมค่ะเด็กๆขยำกระดาษนะคะขยำขยำขยำ ขยำขยำขยำนะคะ ขยำขยำไปเรื่อยๆค่ะ ขยำขยำกระดาษไปเรื่อยๆนะคะ ขยำขยำขยำค่ะ ขยำขยำขยำแบบนี้ค่ะจนได้เป็นก้อนกลมก้อนที่สองค่ะใส่ลงในตะกร้าเลยนะคะสองค่ะ ค่ะและเด็กๆก็หยิบกระดาษแผ่นที่สามขึ้นมาค่ะ แผ่นที่สามนะคะก็ทำเหมือนเดิมค่ะขยำค่ะขยำกระดาษค่ะขยำขยำขยำ ขยำนะคะ ขยำไปเรื่อยๆค่ะ ขยำขยำขยำไปเรื่อยๆนะคะ จนได้เป็นก้อนกลมแบบนี้ค่ะก้อนที่สามใส่ลงไปในตะกร้าเลยนะคะ สามค่ะ เด็กๆจ๋าเดี๋ยวเรามาดูผลงานของเรากันนะคะว่าเราขยำกระดาษได้ทั้งหมดกี่ก้อนกัน พร้อมแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามานับพร้อมๆกันนะคะเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ หนึ่ง หนึ่ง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  ใส่ตะกร้าค่ะ สอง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  สาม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  อีกครั้งหนึ่งนะคะ หนึ่ง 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 สองสองสองค่ะ สามสามสาม เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะมาชาอัลลอฮ์เก่งจริงๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทราบไหมคะว่ากิจกรรมในวันนี้เด็กๆได้อะไรบ้างเอ่ย ค่ะกิจกรรมในวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้พัฒนาทักษะครบทั้งสี่ด้านไปเลยค่ะ คืออะไรบ้างคะคือหนึ่งพัฒนาทางด้านร่างกายสองพัฒนาทางด้านอารมณ์จิตใจ สามพัฒนาทางด้านสติปัญญาสี่พัฒนาทางด้านสังคมค่ะ หนึ่งพัฒนาทางด้านร่างกายเด็กๆได้อะไรคะเด็กๆได้พัฒนากล้ามเนื้อไม่กล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อหรือกล้ามเนื้อมัดเล็กนั่นเองค่ะกล้ามเนื้อมือนะคะที่สามารถต่อยอดให้เด็กๆได้จับหยิบสิ่งของได้อย่างคล่องแคล่วนั่นเองค่ะ ค่ะสองนะคะในด้านของสติปัญญาทางด้านของสติปัญญานะคะเด็กๆก็จะได้ นับเลขอย่างง่ายนั่นเองค่ะอย่างเช่นเมื่อกี้นะคะหนึ่งถึงเลขหนึ่งถึงเลขสามนั่นเองค่ะ ค่ะสามในด้านของ อารมณ์จิตใจนะคะเด็กก็จะมีความสุขในการทำกิจกรรมค่ะและก็สี่ในด้านของสังคมนะคะ สี่ในด้านของสังคมนะคะเด็กๆก็จะได้มีปฏิสัมพันธ์กับคุณพ่อคุณแม่ในการทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ ค่ะวันนี้คุณครูซุนก็มีการบ้านมาให้เด็กๆทำหนึ่งข้อค่ะ คือให้เด็กๆขยำกระดาษนะคะที่เด็กๆสามารถทำได้ส่งมาทางไลน์กลุ่มชั้นบริบาลกันด้วยนะคะคุณครูซุนรอดูอยู่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์บ๊ายบาย